วันนี้เราจะมารีวิวน้องกระบองเพชร
บอง
กระบองเพชรเต้นได้พูดได้
ดูด้านหลัง
หรือ ดูด้านหลัง โอ
มีกับ้
เหมือนกันเลย
น้องอีกตรงนี้ด้วย
โอ้เหมือนกันเลยกับกระบองเพชรออสตินเรียกว่าน้องอะไรนะ
น้องบองคนหนึ่งเขาเรียกว่าน้องบองกันเลย
น้องบอง อ๋อ น้องบอง ซื้อมาสั่งมาจากที่ไหนครับน้องบอง
ช้อปปี้
สั่งมาจาก Shopee ราคาตัวละ179 บาท แล้วก็ค่าส่ง29 บาท รวมเป็น208 บาท
เมื่อกี้ตินเห็นหมามาแอบเมื่อกี้ตินไปดูหมามาหมามาทำอะไรหมามาให้ดาวคะแนนเลย
ให้5 ดาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ไหนมาดูแล้วชัดเลยครับ น้องบองเป็นยังไงบ้าง
หน้าตาแบบน่ากลัวอยู่นะ
โอ้น้องบองหน้าตาน่ากลัวน่ากลัวยังไง
แบบขนลุกเลยกลางคืนแบบนอนไม่หลับเลย
ทำไมอ่ะ
มันน่ากลัว
เอามาให้หมามา
ตัวสีหน้ามันตามันไม่
โอ
มันห้น้าตามันเล็กมาก
นี่นะน้องบองดูหน้าตาน้องบอง ตาโตเลยใช่ไหมน้องบอง
ใช่แล้วมันเป็นตาปลอม
อันนี้ลักษณะน้องบองนะครับ ก็ด้านล่างใช่ไหมตรงนี้
มีเพลง
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวดูด้านล่างก่อน
เดี๋ยว ข้างหลังก็มีฐาน
ตรงนี้เราจะต้องแกะแล้วก็ใส่ถ่าน3 ก้อน
ใช่แล้วตรงนี้เป็นสวิตช์
แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ข้างหน้านี่คืออะไรเขาจะมีเป็นสัญลักษณ์ไว้
เพลง ตรงนี้เป็นที่เปลี่ยนตรงนี้คือเพลงตรงนี้เป็นที่หยุด
ให้น้องบองพูดได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
น้องบองนี้ สามารถพูดตามเราได้แล้วก็เขาบอกว่ามีทั้งหมด120
ใช่แล้ว
เพลงเลยนะ ไหนลองกดให้เพื่อนๆดูครับ
เดี๋ยวเราพูดก่อน
เดี๋ยวเราต้องเปิดสวิตช์ก่อน
น้องบอง
อ๋อ น้องบองพูดมากไหม โอ้โห เขาไหมเขาจะพูดตามได้ ไหนเอาตีน้องพูดเลยโอ้แต่เรากด ตรงไหน
กดตรงนี้
อ๋อกดด้านข้างก็จะมีเพลง
ดูนะ อาทิตย์ชอบเพลงไหนไหม
ไหนกดให้เพื่อนฟังเพลงก่อน กดไปเรื่อยๆก่อน โอ้ เต้นได้ มีเพลงอะไรอีกมีตั้ง120 เพลงนะ
ดูอะไรที่ชอบเพลงอะไรไหม อันนี้แบบไม่มีเสียงกันร้อง
อ๋อ โอ้ เขาบอกมี120 เพลงเลย ไหนลองกดอีก อ๋อเพลงโปรด อ๋อเต้นโอ้นี่เพลงโปรด เอาโยกเลยไหนน้องบองกับออสตินใครเต้นเก่งกว่ากัน
แล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่ท่านี้ปกติในเพลงมันจะเล่นกันมันมาเจอท่านี้
จริงเป็นท่าไหน ท่าไง โอ้แข่งกันเลยนะน้องบองกับออสติน
ดูหัวนะ คนยิ้มมาหมดตัวเลย อ่ะพอแล้ว ได้ละ
อ้าวไม่เต้นโชว์แล้วเหรอ
ไม่เต้นแล้วมันเลย
เหนื่อยแล้ว นี่ โอ้นี่เพลงโปรดเลยนะ ก็ เห็นเพื่อนๆชอบเล่นกันใช่ไหมเด็กๆเล่นกันเยอะเลย
ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube
จริงเหรอเขาเล่นกันยังไงบ้างอ่ะ
ฝึกมาต่อยเฉยเลย
เพิ่งมาต่อยตาน้องบองแล้ว อันไหนลองเปลี่ยนหน่อยมีเพลงอะไรอีก คลายเครียดใช่ไหมมีไว้คลายเครียด
บอง บอง
พูดตาม มีเพลงอะไรอีกมีตั้ง120เพลงเนี่ย น้องบองคงจะเต้นกันเมื่อยแล้วนี่ พลิ้วเชียว
เพลงเดิมเหรอ เพลงเดิม
เพลงเดิม สนุกไหมตั้งแต่มีน้องบอง
ตอนน่ากลัว
น่ากลัวยังไง
มันดูหน้าตา ตอนแรกมันยังไม่น่ากลัวอยู่ดีๆน่ากลัวเฉยเลย
ไม่น่ากลัวเลยน้องบอง
ต้อง
โอ้โหโยกจ้ะ ได้น้องบองมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
มีน้องบองแล้วเอาไว้เล่นแล้วเป็นยังไงบ้างผ่อนคลายคลายเครียดสนุก
แค่นะ
แล้วก็เป็นยังไง มีอะไรอีกไหมที่จะบอกเพื่อนๆสมควรจะซื้อไหมเปลืองเงินไหม
ฮะ
เปลืองเงินไหม
ฮะ
เปลืองเงินไหมซื้อมา
ไหน
สิ้นเปลืองไหม สิ้นเปลืองไหม <laughs> เฮ้ยน้องบองหัวเราะเลย โอ้เพลงเยอะเลย เต้นแข่งกับน้องบองเปล่า เต้นแข่งกับน้องบองหรือเปล่า
เพลงนี้ติมชอบเมื่อกี้
เพลงอะไรครับ
เพลงอันนี้ชื่อว่าพี่กาก เพลงหน้ากาก
โอ้ เพราะอยู่เพลงเขา
เดี๋ยวหาเพลงอะไรนะฮะใน TikTok มันมีเพลงหนึ่งที่มันเป็นของ TikTok
ก็
หาเพลงก่อน
น้องบองก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหมก็มีแค่นี้นะ เอาไว้คลายเครียดให้เด็กๆ เอามีอะไรจะรีวิวให้เพื่อนฟังอีกไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
มันมีเพลงหนึ่งที่ติมชอบอีก
เพลงนี้เหรอ
มีอีกเพลงหนึ่ง
อืม
มีเพลงอีกหนึ่งด้วย มีเพลงนี้ก็ชอบ
เพลงอะไรอะครับ
เพลงเกม มีเพลงอีกมีของที่ตินชอบอีก
กดไปกดมาน้องบงจะพังแล้วมั้ง
มีเพลง เพลงนี้ตินก็ชอบ
อ่ะ
ลายดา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 
โอ้โหโอ้โห
ดา เพลง TikTok
เต้นได้ไหมอะ เต้นได้เปล่า
มันยังไม่หมดดี
อืมก็มันมีทั้งหมด 120เพลง
มีเพลงที่ตินชอบ มีเพลงอีกมีเพลงที่ตินชอบอยู่ ถ่ายไป KFC แต่ว่ากดค้างเลย
ไปเต้นกับน้องบองไหม